อ่า นี่ครบแล้วและนี่คือโฉมหน้าทั้ง ยี่สิบสาม คนเลยนะครับ แม่หนักใจแทนคณะกรรมการมากๆตอนนี้นะฮะกำลังรวบรวมคะแนนกันอยู่นะครับผมเพราะว่าแต่ละคนต้องยอมรับนะครับว่าตั้งแต่วันแรกที่เจอน้องๆแต่ละภาคจนมาถึงวันนี้นะครับทุกคนพัฒนาขึ้นเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสามารถบุคลิกภาพรูปร่างหน้าตาวันนี้ทุกคนแบบสวยหล่อหมดเลยสวยสวยไหมหล่อไหมทุกคนสวยไหมหล่อไหม
สวยไหมคะ
เออนี่นะฮะเอาเป็นว่าระหว่างที่เรากำลังรอคะแนนจากคณะกรรมการอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับน้องๆหน่อยดีกว่าไหมปรีม
ได้ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวถามปรีมก่อนเลยให้ปรีม
สวัสดีค่ะน้องๆ ขออนุญาตนะคะ
ให้ปรีมเลือก
สวัสดีค่ะ
คนแรกแล้วกัน ให้ปรีมเลือกว่าปรีมอยากคุยกับใครวันนี้คนแรก
เอาผู้ชายหรือผู้หญิงคะ
เอาแล้วแต่ปรีมสิครับถามพี่ได้ยังไง
เอาใครนะคะ
ฮะ แอนนาฮะ ศูนย์สอง จี ศูนย์สอง
ศูนย์สองคนไหนคะ
อ่ะ
อ่ะศูนย์สองก่อนก็ได้
อ่ะเดินไปหาน้องก่อนแล้วกันเดินไปหาน้องหน่อย
สวัสดีค่ะ สี่ศูนย์สองชื่ออะไรคะ
ชื่อดาวเหนือค่ะ
ดาวเหนืออ่าเป็นยังไงบ้างวันนี้ตื่นเต้นไหม
มากค่ะตื่นเต้นแบบสุดๆเลย
สุดๆเลย
ใช่
ไหนปรีมอยากอยากรู้อะไรจากน้องบ้างอีกไหมวันนี้
เสียงเชียร์เยอะขนาดนี้ ตื่นตื่นเต้นแล้วเตรียมพร้อมมาพร้อมยังคะ
เตรียมความพร้อมมาแบบเต็มร้อยเลยค่ะ
อืม
ขอเสียงเชียร์ให้น้องดาวเหนือหน่อยค่ะ
นี่อันนี้อันนี้ดาวเหนือนะอันนี้ดาวรุ่งครับผม
ค่ะพุ่งค่ะพุ่งพุ่งไปไหนไม่รู้
อันนี้ จะเล่นตัวเองว่าดาวรุ่งก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับผ่านดีกว่านะครับอ่ะ
อ่า
มาเดี๋ยวมา
ฝ่ายหญิงกันบ้าง ฝ่ายชายกันบ้างนะคะ
ฝั่งผู้ชายกันบ้างดีกว่าไหมไหนปรีมปรีม
อ่าฝ่ายชายคนไหนคะ
อ่ะให้ปรีมเลือก
อ่ามีป้ายด้วยนะคะ
โอ้โหนี่บ้านของน้องเจมส์นี่เขาป้ายไฟป้ายอะไรเยอะมากเลย
อ่าบ้านของน้องเจมส์
นี่มีน้องภูมิด้วยนะครับข้างหลังมีออสการ์มีกีตาร์
อ่าน้องภูมิ มีออสกา ร์
เอ้ยอยู่ไงญี่ปุ่นกับปรีมนั่นไง
อ้าวไหนคะ
จ้างมาเขามาแล้วเพิ่งมาถึงมาเช้า
มองไม่เห็นนะคะ
อ่ะคุยกับใครดีคุยกับใครดี
ออสการ์เสียงออสการ์ดังมาก
ออสการ์ไหนออสการ์อยู่ไหนออสการ์อ่ะอยู่นู่นอยู่นู่นอ่ะ
ออสการ์คนไหนคะ สวัสดีค่ะน้องออสการ
ออสการ์
์ อุ้ยได้มาสัมภาษณ์น้องผู้ชาย
อ่ะเราให้หน้าที่ของปรีมเลยดีกว่ายกให้ปรีมเลย
ตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้น น้องออสการ์เป็นไงบ้างคะ ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากครับไม่คิดว่าแบบคนเยอะขนาดนี้
โอ้ตื่นเต้นแต่ว่ามีแฟนคลับเยอะนะคะน้องออสการ์
ใช่ครับเยอะมาก ก็ก็ก็อยากจะบอกทุกคนว่าขอบคุณมากนะครับที่มาเชียร์ผมในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
อ่า
ขอเสียงให้น้องออสการ์หน่อยค่ะ
เอออ่ะ ใครต่อดีอีกสักตรงกลางหน่อยไหมอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่ออะไรครับชื่ออะไรฮะ
คนไหนต่อดีคะ
สวัสดีครับผมชื่อกะล่อนนะครับผม
ฮะอันนี้พี่ถามชื่อไม่ได้ถามนิสัย
กะลอน
ฮะ ชื่อกระล่อนเหรอ
ใช่ครับผมชื่อกะล่อนครับแต่ว่าผมไม่ได้กะล่อนนะครับ
อ่าแหมเขามีการกวาดเสน่ห์
โอ้โห บอกใครหรือเปล่าคะ บอกใครคะไม่ได้กะล่อน
<laughs> บอกตัวเองโอ้โหเอ้ยแล้วที่มาที่ไปของชื่อมันเป็นยังไงทำไมถึงชื่อกระล่อนอ่ะ
ก็ สมัยผมอยู่มัธยมก็แบบมีรุ่นน้องที่โรงเรียนเรียกกันว่าล่อนล่อนเฉยๆทีนี้
ไม่ร่อนคือเราไปร่อนหรือยังไง
เอวล่อนนะครับผม
อ๋อเอลร่อนเอ้ยเอ้ยแม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพูดมาขนาดนี้แล้วเอลร่อนครับผม
โอ้โห
ทีมงานนะทีมงานเราเราพอจะมีเพลงอะไรบ้างไหมฮะวันนี้ พอจะมีเพลงไหม
ที่มาของชื่อนะคะ
พอจะมีเพลงไหมอะทีมงานมีเพลงไหมฮะ อ่า
อ่า
อ่าไหนโชว์การร่อนของเราให้ดูหน่อยเร็วไป
อ่ะ โชว์คณะกรรมการเลยค่ะ
ไปแล้ว อ่ะ
อ่ะ เอาเอรอนเป็นยังไงคะ
เออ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 
เออเออเออไปไป
เออ โอ้โหเอออ่ะโอเค
เอาขอบคุณค่ะน้องตะลอน
โอ้โห น่ารักน่ารักนะครับผมอะไรนะปีมอยากร่อนบ้างเหรอ
น่ารัก ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวให้น้องโชว์ดีกว่า
อ๋อ แม่ฟังผิดหูไม่ค่อยดีเลยขอโทษขอโทษอ่ะเรามาน้องผู้หญิงสักคนหนึ่งดีกว่าไหมฮะ
คนไหนดีคะ
ใครดีครับ
เบอร์หก กีตาร์
กีตาร์เหรอกีตาร์เหรอ อ่าอ่ากีตาร์กีตาร์
กีตาร์คนไหนคะกีตา ร์
กีตาร์อยู่นู่นอ่าขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะฮะน้องกีตาร์อ่ะวันนี้กีตาร์เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นมากไหม
ตื่นเต้นมากค่ะ
ถามอย่างนี้ดีกว่าเมื่อคืนเนี่ยได้นอนหรือเปล่า
ก็ได้นอนแต่ว่านอนตีสองแล้ว
โอ้นอนตีสอง
ตื่นกี่โมงคะน้องกีตาร์
หกโมงเช้านี่ก็คือถ้าเกิดว่าลานหน้ามาก็เป็นแพนด้าเลยทีเดียวตอนนี้ทุกคนนะครับเพราะว่าเมื่อวานทุกคนก็มาซ้อมกันก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะยังเห็นน้องๆห้าทุ่มหกทุ่มยังอยู่ที่นี่กันอยู่เลยนะคะ
อ่า ห้าทุ่มหกทุ่มเนาะ
ใช่ใช่ไหมคะ
หกทุ่มเฮ้ยดูคำศัพท์โบราณมากเลย
เที่ยงคืนค่ะเที่ยงคืน
หกทุ่ม เที่ยงคืนเที่ยงคืนโอเคโอเคนะฮะแล้วมีน้องกีตาร์มีอะไรอยากจะบอกแฟนๆที่วันนี้เนี่ยเขาโอ้โหมีป้ายไฟมาด้วยมีอะไรจะขอบคุณเขาไหม
ค่ะก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่มาดูนะคะ เพราะว่าหนูก็คือมาจากหาดใหญ่ค่ะ แล้วก็นี่ เอ่อทีมงานหนูก็คือมาจากหาดใหญ่ค่ะเพื่อมาเชียร์วันนี้
โอ้โหสุดยอดมากเลยนะอ่ะปรบมือให้หน่อยแล้ว อ่า นี่
เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชม ผู้เข้าประกวดของเราในวันนี้
บอกเลยว่าแต่ละคนไม่ธรรมดานะครับมีมาจากทุกภาคของประเทศไทยกันเลยทีเดียวนะฮะ
เราอ่ะ อย่ายืนใกล้น้องนะ
ทำไมครับ
ดอกค่ะ
ใครใครดอกครับ
เราทั้งสองคนเลยค่ะ
เขาสองคนดอกไม่น่าต้องถามเลยหรอใช่ไหมเฮ้ยแม่อ่ะยังไงตอนนี้ระหว่างรอคะแนนอยู่นะฮะอีกสักครู่เดียวนะครับเวทีของเราเนี่ยเป็นเวทีของคนที่มีความสามารถมีความกล้าแล้วก็มีความฝันเอางี้ดีกว่า เริ่มจากผู้หญิงก่อนแล้วกันพี่บุญจะไม่ถามแล้วนะว่าจะ ว่าจะไปคุยกับใคร ใครอยากพูดอะไรยกมือขึ้นเลยครับ มีไหม
อ่าใครอยากพูดกับอะไรแฟนๆไหมคะ
ฮะ มีใครอยากพูดอะไรไหมฮะมีเลยเหรอ อ่าเอ้ย ดาวเหนือเขามาอยู่ดาวเหนือเขามาอยู่อ่ะอ่ะอ่ะ
ก็ขอบคุณเพื่อนๆ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องนะคะ แล้วก็ ทุกๆคนที่มาดูในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่มาเชียร์แล้วก็มาให้กำลังใจพวกเรา Campus Star สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ เอาละฮะถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะครับดรีม
ใช่แล้วค่ะ นาทีตื่นเต้นอีกครั้งนะคะ
ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าตอนนี้รายชื่อทั้งหกคนที่จะผ่านเข้าไปสู่รอบต่อไปนะครับอยู่ในมือของพวกเราสองคนเรียบร้อยแล้วนะฮะอ่าโอเค
ค่ะ
เอาละครับถ้าอย่างนั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มประกาศที่ฝ่ายชายกันก่อนนะครับเราไม่มีการเรียงผลคะแนนไม่มีการเรียงลำดับอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับใช่ไหมฮะ
ค่ะ สำหรับผู้ที่ผ่านเข้ารอบฝ่ายชายคนแรกนะคะ เบอร์ ศูนย์สี่ น้องชายสมชายเจริญสุขค่ะ
ดีใจด้วยนะฮะ มาถึงฝ่ายหญิงคนแรกนะครับได้แก่หมายเลข G G หนึ่งหนึ่งครับผม เออ ญาดาณัฏฐ์นะครับณอุบลครับดีใจด้วยนะฮะ
และสำหรับฝ่ายชายคนที่สองที่ผ่านเข้ารอบนะคะ ได้แก่ B บี ศูนย์เจ็ด ค่ะ น้องล็อตโต้จิรวัฒน์ พุทธรรมาค่ะ
ฝ่ายหญิงคนต่อไปนะครับได้แก่หมายเลข G G อะไรดีฮะ G ศูนย์สี่ ครับผมน้องจัสมีน ริชเทอร์ครับ
และสำหรับฝ่ายชายคนสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบนะคะ บีอะไรคะ บี ศูนย์สอง น้องดรีม ธนเดช ดวงสุวรรณค่ะ
เอาละครับ มาถึงฝ่ายหญิงคนสุดท้ายกันแล้วนะครับ ที่จะผ่านเข้ารอบ หก คนนะฮะ คนสุดท้ายได้แก่หมายเลข G G อะไรดีครับ G หนึ่งสอง ครับ น้องปานวาดศรีรุฒครับผมดีใจด้วยนะน้องพิมพ์นั่นเอง